เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบเก้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันปาริชาแจ้งโรจน์จากสำนักข่าว INN ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ลดความเสี่ยง รับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบสังคม
ผู้ว่ากทมเผยยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลดลงค่ะ สิบสาม ด่านคัดกรองพบกลุ่มเสี่ยง หกสิบสอง คน ขณะสั่งงดจัดงานสงกรานต์เสี่ยงการแพร่เชื้อค่ะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า กรุงเทพมหานครพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสำหรับในวันนี้พบว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจำนวน สิบเก้า คน ยอดผู้ป่วยสะสมรวมจำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง คน ผู้ป่วยรักษาหายสามารถกลับบ้านได้เพิ่มขึ้น สี่สิบสี่ คน ผู้ป่วยอยู่ระหว่างการรักษา สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คน และผู้ป่วยระหว่างรอรายงานผลการรักษา สามสิบเอ็ด คน ส่วนผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า จำนวน สิบสาม ด่าน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรียกตรวจรถทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด คัน ตรวจคัดกรองบุคคลรวม สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน พบบุคคลเข้าข่ายเป็นกลุ่มเสี่ยงรวม หกสิบสอง คน นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้เน้นย้ำให้มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการทำบุญและการจัดงานตามประเพณีสงกรานต์เพื่อลดการแพร่เชื้อระบาดของเชื้อ ขอให้งดเว้นการจัดงานสงกรานต์ในทุกระดับ งดเว้นการเดินทางกลับภูมิลำเนา งดเว้นการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ในทุกกรณี งดการเข้าร่วมกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันของคนหมู่มาก หรือเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโดยเด็ดขาดค่ะ ด้านของโฆษกกระทรวงการคลังร้อง ศปอสตำรวจค่ะ เอาผิดผู้ที่กรอกข้อมูลอันเป็นเท็จรับเงินเยียวยาโควิด ห้าพัน บาท นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ของศูนย์ศปอสตำรวจให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ลงทะเบียนโดยกรอกข้อมูลอันเป็นเท็จเพื่อให้ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลจำนวน ห้าพัน บาทจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่าการเดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ในวันนี้ตนเองต้องการแจ้งความไว้เป็นหลักฐานและให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับบุคคลที่ได้ส่งข้อมูลเข้าไปในระบบเพื่อขอรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล แต่มีบางรายให้ข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าไปในระบบทำให้ทางรัฐบาลโอนเงินเข้าไปในบุคคลนั้นๆซึ่งจากนี้จะมีการขอเรียกเงินคืนจากบุคคลที่ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จทั้งหมดอีกทั้งได้แจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่ได้รับเงินแล้วนำไปโพสต์ในโลกโซเชียลก็จะให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบเป็นรายบุคคลว่ามีจุดประสงค์อะไรและเข้าข่ายตามพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเก้านาฬิกาสามนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น